มีความสุขจริงๆลูกวัวตัวน้อยของพ่อ ซ้อมว่ายน้ำทะเลกัน ซ้อมว่ายน้ำก็เล่น เดี๋ยวพ่อรอ จังหวะว่างๆกันเนี่ยเดี๋ยวจะพาไป สัญญาต้องเป็นสัญญาพ่อติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน โอ้มีคุณชายเว้น ซ้อมว่ายน้ำก่อน เนาะ ลองทับมันเลย ลองทับเลย ทับเลยทับเลย มาเลยเพื่อน คุณชายเว้น ซ้อมว่ายน้ำ คุณชายไม่ยอมจะไปทะเลให้ได้ ไปชดพ่อกัน นี่ดู ลูกชายตัวน้อยๆของพ่อ ลูกวัวตัวน้อยๆของพ่อ ว่าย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  ว่ายว่ายว่าย เนาะ ไปมุดอะไรอยู่ใต้โต๊ะอีกบ้า ที่ก็มีเยอะแยะนี่ดู ที่มีเยอะแยะ ออกมากัน ไปอยู่ทำไมใต้โต๊ะ ว่ายน้ำกันเว้ยว่ายน้ำกัน ซ้อมว่ายน้ำ <laughs> จะมาเลยพ่อเฮ้ย จะมาเลยพ่อนี่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้อะไร มากัดกางเกงพ่อ นอนลงมา นอนลงดีๆ นอนลงดีๆ นอนดีๆ ไปอยู่อะไร เน้นปาก เออ วันนี้เป็นอะไรเนี่ยลูกชาย วันนี้ บ่าวๆขึ้นมาหาพ่อเฮ้ยวันนี้เป็นอะไรกันนี่ จะมาอยู่ใกล้พ่อนี่ฮะ คุณชายเว้นกันอยู่ข้างล่างเนี่ยบ่าวๆขึ้นมาหาพ่อนี่ คิดถึงพ่อกะ เฮ้ยวันนี้ทำไมลูกชาย มาอยู่พ่อบ่าวๆเฮ้ยบ่าวๆนะ บ่าวๆขึ้นมาคุณชายเว้นแล้วคุณชายเว้นมองคุณชายเว้นหางอย่าไปโดนคุณชายเว้นเนี่ยบ่าวๆ นะขึ้นมา ขึ้นมาก็ขึ้นมา ไปหาพ่อมา ขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ยเลียหน้าพ่ออีกโอ้ยเบา นะขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมานอนกับพ่อ เออโอ้ย เหยียบพุงพ่อเออขึ้นมาขึ้นมา เบาเบานี่ ไปนู่น ขยับไปเอาก้นมันดาวหน้าพ่ออีก หางมันนี่ พัดใส่หน้าพ่ออีกเบา นอนลงนี่คุณชายเว้นคุณชายเว้นอิจฉาละคุณชายเว้นมองละ เบาเบาพ่อนะ นอนพ่อนี่นี่ เออ อยากนอนกับพ่อกันวันนี้ ทุกครั้งนี้โอเว่นขึ้นก่อนเนาะอ่ะนอนลงนอนลง โอเว่นมันจะขยับแล้วโอเว่นขยับแล้วเออโอเว่นงอน ดูคุณชายงอนคุณชายงอน คุณชายโดนแย่งพ่อแล้วนะบานอนลงนอนนั่งลงนอนนั่งกับพ่อ นอนนั่งลงคุณชายคุณชายคุณชายงอนแล้ว นะบานอนลง อยู่ใกล้พ่อวันนี้เป็นอะไรกัน มันรักพ่อไง คิดถึงพ่อไอ้บ้าว ฮะ ฮะบ้าวบ้า คิดถึงพ่ออีกดูสิ ลูกชายใครเอ่ย รอเล้าเอาการเนี่ย เมื่อไหร่จะไปได้ไปเที่ยวเลยเนี่ย ดูคุณชายคุณชายเริ่มมองแล้ว คุณชายงอนคุณชายงอนคุณชายโดนแย่งพ่อมา มา ตัวกับชื่อน้อยๆนะบ่าวๆนี่ โคตรใหญ่เลยบ้า จะได้ไปว่ายน้ำจะได้ไปว่ายน้ำทะเลกันก็ บาวรุ่นพี่ไม่ได้ไปเนาะ นี่บาวรุ่นน้องต้องพาไปให้ได้เนาะ รุ่นพี่ได้ไปแต่โอเว่นน่ะ พ่อได้พาบาวรุ่นพี่ไป เดี๋ยวรุ่นน้องบาวต้องไปทำหน้าที่แทนรุ่นพี่เนาะเป็นตัวแทนรุ่นพี่ เดี๋ยวจะพาไปให้ได้เดี๋ยว คุณชาย คุณชาย นอนลงลงบ้า นอนลงครับนอนลง <laughs> ลิ้นยาว โอ้มันเลียนหน้าพ่ออุ้ย คุณชายคุณชายคุณชาย คุณชายจะเลื่อมมอง โดนบาวแย่งพ่อไปแล้ว <laughs> งอนงอนคุณชายงอน ดูคุณชายงอนหมางอนนี่เออหมางอนหมางอน บาว บาวแย่งพ่อไปแล้ว รักกันรักกันรักกันบาวครับ รักกันรักกันรักกัน ดู น้ำลายจะตกสิพ่อนี่ โอ้โอ้ สะพอยโอ้โอ้โอ้ มาทับพ่ออีกเบา คุณชายไม่ยอม คุณชายเว้นคุณชายเว้น เว้นไม่ยอม เว้นมันไม่ยอมเลย เว้นไม่ยอมแล้วเว้นไม่ยอมแล้ว โอ้ยรอมา เฮ้ยเฮ้ยมาแย่งมากัดกันพ่อนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะพ่อมากัดพ่อทำไมเบาไอ้เว้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้นเว้นมึงจะมากัดพ่อทำไมโอ้ยไอ้เว้นมันไส้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่า มาแย่งพ่อมาแย่งพ่อเฮ้ย เฮ้ยรักกัน เฮ้ย มาแย่งพ่ออะไรกันเนี่ย เฮ้ยแมวแมว เฮ้ย เฮ้ย หยุด เฮ้ย หยุดอยู่ดีๆมาแย่งพ่อกันทำไมนี่ เดี๋ยวแม่ก็มา ด่าพ่ออีก นอนดีๆนอนดีๆ เว้นจะขึ้นมาก็ขึ้นมา เว้น ขึ้นมาก็ขึ้นมาไหม แย่งพ่อกันนี่ เดี๋ยวแม่ก็มาด่าพ่ออีก หาว่าเป็นตัวการให้มีลูกทะเลาะกัน มาขึ้นมาเว้นขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา มากัดผิดที่นี่เอา เอา เอาอยู่เว้น เอา มีลากพ่อหัวพ่อเลยไอ้เว้น มึงจะฆ่าพ่อหัวพ่อไปเลย เอามึง จะมาฆ่าพ่อหัวพ่อเลยขึ้นมาก็ขึ้นดีๆเอา เอา มากัดผิดที่เลยมึง เอาเฮ้ย เฮ้ย ขาดหมดเลย ผ้าห่มแพงนะ เฮ้ยวิน ไอ้วิน ไอ้บ้า มาคาบแขนพ่อทำไม มึงจะมาคาบแขนพ่อไปไหน ไอ้นี่ก็จะมาแย่ง ไอ้นี่ก็มาคาบแขนพ่อ ไปไหนเลยไอ้บ้า ไอ้วิน ขึ้นมาขึ้นมา บ่าวเบานี่ นี่บ่าวเบาจองตัวพ่อแล้ว รักกันรักกันรักกัน มีกันอยู่กันสามคนเรานี่ รักกันรักกันรักกัน ขึ้นมา ขึ้นมา เว้น ขึ้นมา <laughs> คุณชายงอน คุณชายงอน คุณชายถอนหายใจเลย งอนเลย เออ วันนี้บ่าวจองตัวพ่อนะ บ่าวจองตัวพ่อ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อไปง้อโอเว่นก่อน